การส่วนตัวยักยอกเงินกว่า ห้า ล้าน แจ๊สชวนชื่นสารภาพเคยนอกกายภรรยาแต่ไม่นอกใจสัญญาต่อไปจะไม่ทำอีก ตั๊กแตนชลดาส่งเพลงใหม่ Fierce ให้สุดกับเพลงรุ่นนี้บ่มีคำว่าเหงา จัดเต็มแฟชั่นชลดาสไตล์ ติดตามพร้อมข่าวอื่นๆได้กับพิธีกรลูกแก้วกรกมลได้ในรีวิวบันเทิงทูไนท์วันนี้จ้า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รีวิวบันเทิงทูไนท์นะคะ คืนนี้พบกับลูกแก้วกรกมลค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกนะคะ ไปที่เรื่องราวของยูทูบเบอร์สาวชื่อดังนะคะ สาวหยาดพิรุณนั่นเอง ล่าสุดมีการหอบหลักฐานแจ้งความทางน้ำตาค่ะ หลังจากที่ถูกผู้จัดการส่วนตัวที่อยู่ด้วยกันมากว่า สิบ ปีเนี่ยนะคะ ยักยอกเงินกว่า ห้า ล้านบาทค่ะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะหยาดพิรุณยูทูบเบอร์และนักร้องเพลง cover ที่โด่งดัง จากเพลงว่างแล้วช่วยโทรกลับของลิเดียนะคะ ได้นำหลักฐานเกี่ยวกับการจ้างงานของลูกค้า และข้อความที่คุยผ่านโปรแกรมไลน์ค่ะ เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.ห้วยขวาง ให้ดำเนินคดีกับอดีตผู้จัดการส่วนตัว หลังพบว่ามีการยักยอกเงินที่รับงานกับลูกค้าไปราว ห้า ล้านบาทนะคะโดยเธอบอกว่ารู้จักกับผู้จัดการคนนี้มานานกว่า สิบ ปี ที่ผ่านมาจะให้ค่าจ้างร้อยละสิบของเงินค่าจ้างค่ะจนกระทั่ง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มพบความผิดปกตินะคะ ทั้งการรับงานที่ได้ค่าตอบแทนไม่เหมาะสม รวมถึงมีลูกค้าแจ้งว่าทำงานไม่ตรงกับสัญญาที่ติดต่อไว้ด้วย ซึ่งพอตรวจสอบใบเสร็จรับเงินจากลูกค้านะคะ ก็พบว่าผู้จัดการคนนี้ได้รับเงินไปมากกว่าที่ตกลงกันไว้ค่ะ นอกจากนี้ผู้จัดการคนดังกล่าวยังรับงานซ้อนไปจำนวนมาก จนทำให้เธอไม่มีเวลาตรวจสอบเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ก็ไว้ใจเพราะรู้จักกันมาเป็น สิบ ปี ก่อนตัดสินใจเข้าแจ้งความเพื่อให้กฎหมายตัดสิน ไปฟังเสียงหยาดพิรุณกันเลยค่ะ
หยาดบอกว่าหยาดไม่ต้องการเงินนะคืนมาชื่อเสียงหยาดที่มันมันเสียไปแล้วกับพี่ๆเอเจนซี่หลายท่านที่เขาหาว่าหยาดไม่รับผิดชอบงานเอ่ยอะไรเอ่ยอ่ะ หยาดบอกกับพี่เขาว่าไม่เป็นไรพี่หนูไม่สามารถหนูไม่รู้ได้ว่าคนไหนคือตัวจริงเพราะพี่ให้ contact ปลอมมาหมดเลยหนูก็เลยอยากมีพื้นที่ตรงนี้เพื่อชี้แจงส่วนชื่อเสียงเนี่ยหนูบอกเขาว่า หนูเชื่อในศักยภาพของหนูว่าหนูจะทำงานต่อไปให้มันดีขึ้นเดี๋ยวถ้าเราทำงานดีลูกค้าเขาก็จะเข้ามาจ้างเราใหม่เองหนูคิดแค่นั้นแต่ส่วนของพี่เนี่ยหนูขออย่างเดียวนะพี่ขอให้มันหยุดเพราะมันไม่ใช่แค่ผิดศีลธรรมคือมันผิดกฎหมายหนูเตือนพี่แล้วแล้วเตือนหลายครั้งแล้วจนถึงวินาทีสุดท้ายคือเมื่อวานสิบปีที่เรารู้จักกันมาหนูมีความสุขมากที่เราได้อยู่ด้วยกัน แล้วหนูรักพี่มากๆจนถึงวินาทีนี้หนูก็ยังรักพี่อยู่แต่ว่าสิ่งที่พี่ทำอ่ะ หนูควบคุมเองไม่ได้แล้วหนูไม่สามารถ จัดการหรือไม่สามารถช่วยเหลือพี่ได้แล้วเพราะพี่ทำเกินกว่าที่หนูจะประนีประนอมให้พี่ได้ หนูขอให้กฎหมายเป็นตัว ตัดสินแล้วหนูขออย่างเดียวให้พี่พูดความจริงกับตำรวจ เพื่อให้โทษหนักมันจะได้เป็นเบาแล้วเป็นบทเรียนในชีวิตของพี่ต่อไปให้พี่ได้ไปประกอบอาชีพที่มันสุจริต
อืม อ่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะของหนุ่มแจ๊สชวนชื่นนั่นเองเจ้าตัวยอมรับนะคะว่าเคยนอกกายภรรยาแต่ว่าไม่ได้นอกใจแล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำผิดอีกค่ะ ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะระหว่างพี่แจ๊สกับคุณแจงภรรยาค่ะเมื่อคุณแจงได้โพสต์คำมั่นสัญญาที่พี่แจ๊สเคยพูดไว้ในงานแต่งงานนะคะว่าจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีและอย่างที่สองคือจะไม่มีคนอื่นพร้อมเขียนแคปชั่นว่าคุณพี่คุณพี่อย่าลืมคำมั่นที่ให้กับน้องนะคะวันนี้คุณพี่ก็ลืมใช่หรือไม่เจ้าคะพร้อมแท็กไปที่พี่แจ๊สค่ะเมื่อวานนี้พี่แจ๊สไปออกงานก็เลยเปิดใจยอมรับสารภาพว่าเคยนอกกายภรรยาจริงแต่ไม่ได้นอกใจนะคะเป็นความผิดครั้งแรกที่เกิดขึ้นนานแล้วและก็ได้ขอโทษภรรยาไปแล้วซึ่งหลังจากครั้งนั้นก็ปฏิญาณกับตัวเองแล้วก็สัญญากับภรรยาว่าจะไม่ทำอีกแล้วพร้อมยกให้คุณแจงคือที่หนึ่งในดวงใจไปฟังเสียงพี่แจ๊สกันค่ะ
ไม่มีไม่มีแล้วคือคนเราอะผิดมันผิดได้ครั้งเดียว เอาปฏิญาณตัวเองมาแล้วว่าเอาคนเราถ้ามันไม่ไม่ไม่ผิดมันก็จะไม่รู้สำนึกถูกไหมแต่เออใช่ก็มีครั้งเดียวก็คือ สัญญากับเมียว่าไม่อีกแล้วใช่ นอกกายนอกกายแต่ไม่ได้นอกใจ แล้วถามว่าหนึ่งเป็นครั้งแรกสัญญากับเมียว่าจะไม่อีกแล้วพอเราผิดแล้ว ก็บอกเมียนะก็ขอโทษเมียร้องไห้ด้วย เพราะวันหนึ่งพอเรารู้เราทำอย่างเงี้ย เราจะ ผู้หญิงคนนี้จะไปจากเราแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเจอผู้หญิงดีๆแบบนี้ไหม ที่ทำอ่ะมันสนุกสนานเชื่อว่าผู้ชายทุกคนอ่ะส่วนใหญ่มีสนุกสนานส่วนใหญ่มีแบบ เผลอไผไปเลย
เหตุการณ์นี้นานหรือยัง
อะไรฮะ
เหตุการณ์นี้นานหรือยัง
นานแล้ว นานแล้ว
หลังจากนั้นก็ยังไม่เคยมีอีกเลยใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเลยไม่กล้าแล้ว
อยากบอกอะไรภรรยาบ้างคะ
รักเมียคนเดียว ไม่มีใครแทนที่เมียได้อีกแล้ว นะจ๊ะก็ขอบคุณที่ให้โอกาส
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเราจะมาฟังเพลงเพราะๆโชว์สดๆจากสาวแซ่บคนนี้ตั๊กแตนชลดานะคะ กับซิงเกิลใหม่ รุ่นนี้บ่มีคำว่าเหงาแซ่บขนาดไหนช่วงหน้ากลับมาชมกันค่ะ
大家好，我是杨洋，非常感谢泰国的观众对《急先锋》的支持和喜爱，希望未来能带给大家更多的作品，也期待有机会可以到泰国和大家见面。
เรามาที่นี่เพื่อพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เพราะธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด และสิ่งที่ดีที่สุด จะอยู่ในที่ที่เหมาะสมที่สุด ถั่งเช่าเวชพงศ์โอสถ ชื่อนี้ที่คุณมั่นใจ
ประกันลดหย่อนภาษี Super Return สิบทับห้า ปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก รับเงินปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปีที่ เจ็ด ถึงปีที่ เก้า รับปีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปีสุดท้ายรับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ประกัน Super Return สิบทับห้า จากโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สี่ สี่
แฟนมิตรกรี๊ดออนไลน์เที่ยวงานวัดกับตีธนพล รอบนี้ตีเหมาจะมัวนั่งเหงาอยู่ทำไม ตีตั๋วขึ้นชิงช้าสวรรค์ชมพลุสุดปังมนต์ขลังของงานวัดในแฟนมีตกรี๊ดออนไลน์ X ตีธนพล วันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ งานนี้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถรับชมไลฟ์ผ่านทาง Facebook Fanpage ซี เอส สาม Concert สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ลิ้นติดโปรโกติดดาวสัปดาห์นี้ เปิดสูตรกุยช่ายชื่อดังเอาไว้ทำขาย
พาผู้ชมมากราบพระวัดมะขาม ด้านหลังนี่คือพระอุโบสถ
อุโบสถโยม สี่ร้อยแปดสิบกว่าปี
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางช่องสามกดสามสิบสาม
เป็นดารารุ่นเก่า
ว่าเขารุ่นเก่า
แล้วเราจะเหลืออะไร
พี่ไก่มีข่าวอะไรบ้าง
ไม่มี
ผัดเปรี้ยวหวานครับผมแต่ไม่มีสับปะรด
ไม่มีมะเขือเทศ นวลมากถึงว่าผัวรักผัวหลง
เดี๋ยวไปชิมกันต่อไหม
จากโสมอเมริกาและสมุนไพรเทียผีเฟงโต ยาเทียผีเฟงโตจิน มีสรรพคุณบรรเทาอาการอ่อนเพลีย ชุ่มคอ เทียผีเฟงโตจินนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
ประกันลดหย่อนภาษี Super Return สิบทับห้า ปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก รับเงินปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปีที่ เจ็ด ถึงปีที่ เก้า รับปีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปีสุดท้ายรับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ประกัน Super Return สิบทับห้า จากโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทรโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สี่ สี่
แฟนมีตกรี๊ดออนไลน์เที่ยวงานวัดกับตีธนพลในแฟนมีตกรี๊ดออนไลน์วันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ สามารถรับชมไลฟ์ผ่านทาง Facebook Fanpage ซี เอส สาม Concert สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ประกัน ซี ไอ Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
ยาเทพผีเฟ้งโต้จิน นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรีวิวบันเทิงทูไนท์ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าแขกรับเชิญของเราในช่วงนี้เนี่ยโอ้โห เป็นลูกทุ่งสาวเสียงคุณภาพเลย ขอต้อนรับคุณตั๊กแตนชลดาค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ แล้วก็มากับความแซ่บซ่าต่างๆ
สวัสดีค่ะ
เออชุดเชิ้ตอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
รวมถึงมิวสิกวิดีโอเพลงรุ่นนี้บ่มีคำว่าเหงาที่เพิ่งจะปล่อยให้ได้ชมกันไป
บอกมีคำว่าเหงา ค่ะ
fierce มากพูดเลยเป็นยังไงบ้างคะ
อี ขอบคุณมากค่ะ
กระแสตอบรับกับ เอ็ม วี
โอ้ก็ถือว่าวันแรกมาก็โชคดีเลย
ค่ะ
พอปล่อยปุ๊บ YouTube ปิดทั่วโลกเลยค่ะ
อ้า
ระบบล่ม
วโถโถโถ แต่ว่าต้องมีคนพูดถึงกันล่ะอืมถึงความแซ่บที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ก็แฟนคลับก็แบบโอ้ก็ว้าวอู้แม่มาแม่มา
โอ้โหอ๋อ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 อ
อ่าพอืฉากเปิดมาปุ๊บ
ม
ขี่ม้าเลยอ่าแบบ
อ่า
fierce fierce อะไรอย่างนี้
เออพูดถึงเรื่องขี่ม้า เอ็ม วี มีม้าทำงานกับน้องม้ายากไหมคะ
ยากค่ะ เพราะว่าน้องม้าเขาค่อนข้างจะตกใจผมเปียของหนูตอนนั้นหนูเปียผมเสร็จปุ๊บพอยกผมเปียหน่อยเขานึกว่าเราจะฟาดแส้เขาเขาก็บึบบึบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัว
อ่าอ่า โอ้โห มันเหมือนแส้เลยอย่างอันเมื่อกี้ใช่ไหมเปียยาวอันนั้นใช่ไหมแล้วชุดเชิ้ต
ใช่ใช่ค่ะ
costume อะไรต่างๆ นี่มีธีมยังไงบ้างคะ โอ้โห ดูสิคะคุณผู้ชม แซ่บมาก
ก็คือแบบว่าเราต้องการแบบได้ความแบบ strong สาย fierce สายฝอแล้วก็คือแบบให้มีความแบบ
อืม ค่ะ
อินเตอร์เข้ามาหน่อยนึง มีความผสมกลิ่นอายของความเป็นเราอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ก็จะ เป็นเรื่องราวของ part ดนตรีด้วย แล้วก็มีแบบเติมท่อนภาษาอังกฤษให้มันมีแบบ
อืม เอามีแรปนิดนิดน่ารักน่ารัก
เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงอ่าใช่อะไรประมาณนี้
เป็นกิมมิคเก๋ๆ
อือหือ
อ่ะพูดถึงเนื้อเพลงดีกว่า มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างคะเรื่องราว
ค่ะ ก็เนื้อเพลงพูดถึง คนที่ผ่านผ่านโลกมาเยอะ
อ่า
ผ่านเรื่องราวชีวิต เรื่องความรักเรื่องหน้าที่การงาน
ค่ะ อืม
เรื่องทั้งความสุขความเศร้าความเหงาอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่จะมาแคร์แค่คำว่าเหงาคำเดียวมันไม่ได้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราอยู่ในจุดที่แบบความเหงาทำอะไรเราไม่ได้อ่ะอือหือ
ใช่ รุ่นนี้รุ่นใหญ่อย่างเรา
เหมือนชวนให้ทุกคนมา strong มาคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นการให้กำลังใจแบบแซ่บๆ fierce ๆกับสาวๆทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้บ่มีคำว่าเหงาจริงๆอ่า
อือหือ
แล้วก็ยังมีเพลงให้ได้ติดตามกันอีกด้วยใช่ไหมคะ อีกห้าเพลงรวดเลย
ใช่แล้วค่ะ
มีเพลงอะไรบ้างคะจัดไปค่ะ
อันนั้นนี่คือเปิดเซอร์ไพรส์แฟนเพลงจริงๆอ่ะตั้งใจมีซิงเกิลเดียวอันนี้แต่ครั้นี้ด้วยความที่แตนก็เพิ่งรู้ตัวนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์
อืม ค่ะ <laughs>
เสร็จปุ๊บเราทำเพลงไว้อย่างงี้แล้วก็เอ้ยเซอร์ไพรส์แฟนเพลงหน่อยดีกว่า
อืม
เปิดเป็น audio ให้ฟังเลยแบบห้านาทีปล่อยหกเพลง
โอ้โห จุกจุก
จุกๆ ปกติเขามีแต่ห้าเดือนปล่อยทีหรือแบบอะไรอย่างงี้ปล่อยที
ค่ะ
อันนี้ห้านาทีปล่อยหกเพลงก็คือแฟนคลับก็
อืม
อุ้ยอุ้ยฟังเพลงยังไม่ทันจบเลย อุ้ยมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เม้นกัน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเหมือนอั้นอ่ะนะ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยปล่อยให้จุกๆไปเลย
จริงๆ คนฟังไม่ได้อั้นคนปล่อยเนี่ยอั้น
คนปล่อยเนี่ยอั้น แต่ก็ happy
happy ค่ะ
แฟนคลับก็ได้ฟังเพลงหลากหลายมากมายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากล่าสุดนอกจากผลงานเพลงยังมีผลงานการแสดงด้วยอัปเดตเรื่องนี้หน่อย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีภาพยนตร์เรื่องอีหล่าเอ๋ยนะคะซึ่งอีหล่าเอ๋ยเนี่ยก็จะเข้าโรงประมาณเออวันที่ยี่สิบหกนี้
ค่ะ อืม
นะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปชมด้วยตั๊กแตนรับบทเป็นเจ๊เขียวเป็นพี่สาวของนางเอกนะคะ แล้วก็มีภาคต่อเนื่องกันเลยหลังจากเล่นหนังเรื่องนี้จบก็
อืม ค่ะ
ป๋าเอกชัยศรีวิชัยกับเมเจอร์เนี่ยก็ทาบทามให้ไปแสดงต่ออีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
ชื่อเรื่องว่ารักนี้วัวชนนะคะ แล้วก็จะบวงสรวงวันที่
ค่ะ
สิบเก้า นี้แล้วก็เริ่มถ่ายประมาณธันวา
อืม รับบทเป็นใครคะ รักนี้วัวชน
รับบทเป็นนางเอกค่ะ
โอ้แซ
เขาให้หนู่ไปเป็นวัวค่ะ
บ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเราติดตามผลงานของเธอกันด้วย ช่วงนี้ทุกอย่างดูแบบ ปังอ่ะเออไปกันหมดเลยแต่ว่าล่าสุดมีข่าวมาที่แบบ
อื มสาธุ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 
เฮ้ย ไม่ค่อยน่าพิรมเท่าไหร่เนอะ คนเหล่านี้
อันไหนคะ
เกรียนคีย์บอร์ดต่างๆ
โอ
แต่คุณก็ได้จัดการแบบดิฉัน
้
happy มากเรื่องนี้
มันมีหลายอันมากเลย ไม่รู้ไปอ่านอันไหนมา
มีหลายอันมาก อันนี้เอ่อใช่ปากคนหรือปากหมาคะเนี่ยชอบชอบมากเลย
อ๋อ
ยังไงสิคะเล่าสิต้นกล้วย
ต้นกล้วยต้นกล้วย ก็คือคือปกติเนี่ยเวลาเอ่อเขาคอมเมนต์มาเนี่ย ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ในทางที่ลบส่วนใหญ่คือจะเฉยๆ
ค่ะ อืม
จะไม่ค่อยอะไรมาก ไม่ค่อยมีฟาดกลับสักเท่าไหร่แต่ก็มีบางคอมเมนต์ถ้าบังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยปุ๊บเราเป็นเมนหรือแบบอารมณ์ไม่ดีหรือแบบ
อืม ในส่วนของฮอร์โมนแล้วเธอมาวันนั้นพอดี
อ่า อ่าหรือเราคิดว่าเอ๊ะคุณเป็นผู้ชายไม่น่าใช้คำพูดแบบนี้กับผู้หญิงเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ใช่ต้องโดนแล้วแบบเนี้ยเราก็เลยฟาดกลับกับคำที่เขา
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ค่ะ อืม
เขาว่าเรามาก็ขอเป็นคำเดียวกันเถอะเขาจะได้รับรู้ถึงความรู้สึกว่าเรารู้สึกยังไง
อ่า
ก็เลยตอบกลับเขาไป
ค่ะ อยากฝากอะไรถึงเหล่านี้ไหมคะ
อืม อยากฝากอะไรถึงก็จะบอกว่าจะพูดอะไรก็ขอให้ ให้คิดก่อนพูดดีกว่า เพราะว่า
ค่ะ
อะไรที่ คือคืออย่าเก่งบูลลี่เลยค่ะ
อืมอืม
ขอร้องอย่าเก่งบูลลี่อย่าเก่งเหยียดไปเก่งเรื่องอื่นเถอะจริงๆมีเรื่องอื่นให้เก่งเยอะแยะ
อืมอืม อ๋อ ปรบมือให้หน่อยค่ะ ชอบกระทืบไลค์เลยเรื่องนี้อ่ะถึงช่วงของการฝากผลงานแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีเพลงรุ่นนี้บ่มีคำว่าเหงาให้ทุกคนได้ฟังได้ชมกันแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปชมได้ที่ YouTube ช่องตั๊กแตนชลดา Official นะคะแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่องอีหลาเอ๋ยนะคะ
อืม
ยี่สิบหก นี้เป็นต้นไปทุกโรงภาพยนตร์นะคะ แล้วก็รักนี้วัวชนนะคะ ภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งของแตนค่ะ
แน่นๆค่ะ ขอบคุณตั๊กแตนชลดามากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเช่นเดียวกันค่ะ
อ่ะค่ำคืนนี้เราจะลากันไปด้วยเพลงแซ่บๆจากตั๊กแตนชมเลยค่ะ
ใช้ให้มันคุ้ม ไม่เคยนั่งกลุ้มนะปวดหัวให้